โอเคครับกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเข้ามา Channel กันนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำ rune พลังแฝงนี่ก็เซตไอเทมของ Hayate กันดีกว่านะครับ Hayate นะครับอย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่า ผมได้ทำคลิปแนะนำตัวละครไปแล้วนะครับไม่ใช่แนะนำผมได้ทำคลิปแนะนำไปแล้วนะครับแนะนำว่า Hayate เนี่ยควรจะออกธนู หรือไม่ควรออกธนูดีนะครับซึ่งเป็นการเปรียบเทียบนะครับไม่ได้แนะนำ rune พลังแฝงแล้วก็เซตไอเทมนะครับแต่เดี๋ยวผมจะมาแนะนำ rune พลังแฝงก็เซตไอเทมในคลิปนี้เลยดีกว่านะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากน้อยขนาดไหนและเราจะเจอสถานการณ์และเราจะรับมือมันยังไงนะครับจากประสบการณ์ที่ผมไปเล่น Hayate มาและก็จากประสบการณ์ที่ผมไปเจอ Hayate แบบคนเล่นจริงๆมาแล้วจะแก้ไขสถานการณ์หน้างานยังไงเมื่อเจอตัวนี้ตัวนั้นตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นเราจะหาวิธีแก้ไขยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนและผมจะมาแนะนำกันหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตไปดูทางด้าน rune กันก่อนนะครับผมเอาเดี๋ยวก่อนไปดู rune แป๊บนึงครับก่อนไปดู rune ทุกคนผมลืมอธิบายครับว่า Hayate เนี่ยมันควรที่จะต้อง ทำความเร็วนะครับตัว Hayate นะครับจำเป็นที่จะต้องทำความเร็วให้ถึง 150 เพื่อทำให้ skill หนึ่งเนี่ยปาดอกครบทุกดอก และก็เพื่อทำให้ skill ulti เนี่ยปาดอกครบทุกดอกนะครับผมจะเรียกดาวกระจายว่าดอกประจำนะครับก็จะทำให้มันตีเร็วขึ้น แรงขึ้น และมี skill ที่มันดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น Hayate พยายามทำยังไงได้ให้ครบ 150 นะครับไม่ว่าคุณผู้ชมจะออกยังไงได้ให้ครบ 150 เดี๋ยวผมจะมาแนะนำกันอีกทีในช่วงของไอเทมนะครับเราไปดูทางด้าน rune กันก่อนเลย rune Hayate นะครับ rune เดียวผมจะไม่แนะนำ rune อื่นเด็ดขาดครับว่า rune Hayate เนี่ย rune Hayate เนี่ยผมจะแนะนำเป็น rune เดียวเลย rune อื่นมันไม่สามารถผมใช้คำนี้นะมันไม่สามารถเป๋ไปทางอื่นได้เพราะว่าตัว Hayate อย่างที่คุณผู้ชมพี่ผมบอกไปเมื่อกี้มันต้องทำความเร็วให้ถึง 150% ถ้ามันถึง 150% แล้วตัวมันจะทำประสิทธิภาพและตัวมันจะเก่งมากๆเพราะฉะนั้นผมจะให้ใส่ rune ที่เพิ่มความเร็วในการโจมตีของมันสุดที่สุดแล้วกันนะครับในบรรดาตัวของมันแนะนำไปในส่วนของ Awake Spirit Dragon Claw ครับอย่างละ 10 เม็ดครับ rune ความเร็วโจมตี 26 นี่คือ rune basic และก็ rune ตลอดกาลของ Hayate นะครับตราบใดที่มันยังไม่ถูก nerf หรือว่ามันยังไม่ถูก buff ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็จะแนะนำให้คุณผู้ชมใช้แต่ rune นี้นะครับ Awake Spirit และก็ Dragon Claw อย่างละ 10 นะครับผมเป็น rune ที่ carry สามารถใช้ได้ตลอดกาลนะครับผมนี่คือ rune basic ของ carry แบบที่ 2 นะครับผมป่าก็สามารถใช้ได้นะใครสามารถเล่น assassin เนี่ยเร็วๆพริ้วๆเนี่ยผมมองว่าอันเนี้ยก็สามารถใช้ได้นะครับโอเมนใช้ได้แน่นอนคิวกอดใช้ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นลองนำไปปรับใช้ในตัวละครดูครับชื่อ rune นี้เขาจะเรียกว่า rune ความเร็วโจมตี 26 ครับหรือว่าตีไว 26ก็แหละนะครับไปเราไปดูทางด้านของพลังแฝงกันก่อนเลยพลังแฝง Hayate นะครับตอนนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับผมมองว่า Hayate เนี่ยมันพลังแฝงมันยังคงเส้นคงวาอ่ะมันยังไม่แบบมันยังไม่เป๋ไปทางนั้นมันยังไม่เป๋ไปทางเนี้ยผมก็มองว่าพลังแฝงเนี่ยจะทำให้ตัว Hayate เนี่ยมันเก่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นใส่พลังแฝงนี้เลยครับแต่ผมแล้วแต่คุณผู้ชมอยากได้บาเนตคุณผู้ชมก็เอา Gunslinger คุณผู้ชมอยากได้เคลียร์ creep ไวๆหน่อยก็ออกเป็น minion kill ครับเพราะว่า Hayate แล้วต้นเกมมันปาดอกอ่ะมันยังเคลียร์ creep ไม่หมดไงเพราะฉะนั้นเราต้องการ last shot creep ในช็อตสำคัญผมก็เลยจึงเอา minion kill มาครับเพื่อจะทำให้เราเคลียร์เลนไวเดินเกมได้ไวขึ้นเติมเลนได้ดีขึ้นนะครับผมก็เลยเอา minion kill มานะครับใครศรัทธาแข็งก็ เอาแข็งก็ได้ครับแล้วแต่นี้สีฟ้าเนี่ยแล้วแต่คุณผู้ชมอยากจะไปปรับเลยเพราะฉะนั้นพลังแฝงของ Hayate ผมจะขออนุญาตแนะนำเป็นอันนี้อันเดียวนะครับผมส่วน Challenger Skill นะครับคลิปก่อนผมไม่ค่อยแนะนำ Challenger Skill เท่าไหร่แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะแนะนำให้นะครับ Hayate สามารถใช้ได้ 2 อันนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Flicker Ulti Flicker skill 1 Flicker อะไรแบบนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมอยากจะเอาไปใช้นะครับแต่ Hayate เนี่ยเริ่มมีความนิยมในการหยิบ Purify มากขึ้นนะครับ Purify เนี่ยจะทำให้เราไม่โดน CC เป็นเวลา 1.5 วินะครับเอาไว้ใช้ตอนที่เรารำพอเรารำ ulti ปั๊บเรากด Purify ปั๊บเราจะไม่โดน CC ในช่วงที่เรารำถือว่ามันเป็นอะไรที่แจ่มว้ามากแต่อันนี้จะหยิบในกรณีที่เราเจอ CC พวก skill stun slow แบบประมาณ5 skill ขึ้นหรือว่าแบบตัวแบบมันมีทุกตัวอีมิไฟมีทุกตัวผมว่าจะขอแนะนำว่าเอ้ยใช้อันเนี้ยน่าจะคุ้มกว่านะครับแต่ว่าถ้าสมมติมัน stun มันไม่ได้เยอะอะไรก็เอา flicker นะครับแต่ basic เลยผมขออนุญาตให้ทุกคนใช้ flicker ไปก่อนนะครับส่วนที่เหลือคือแล้วแต่คุณผู้ชมถนัดแล้วกันเนาะมาดูทางด้านไอเทมของ Hayate นะครับ Hayate นะครับ patch ใหม่เนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนไอเทมไปค่อนข้างจะนิดเดียว <laughs> ขอโทษนะครับขอใช้คำว่านิดเดียวนะครับมันไม่เยอะหรอกมันสามารถออกไอเทมแบบเดิมได้ไหมก็ยังสามารถออกได้นะครับแต่ผมไปเจอบางเกมนะครับผมเล่นกับคนดูผมใน stream ผมจะบอกคนดูผมว่าน้องน้องออกอันนี้เถอะรองเท้ากันซีซีเถอะอย่าออกอย่าไม่ใช่ออกต้นเกมนะออก late game ก็ออก late game เพราะ late game เนี่ย skill CC ของแต่ละคนเนี่ยมันเริ่มจะมีกันแล้วเพราะฉะนั้นแนะนำให้ออกรองเท้า CC ในช่วง late game แล้วเราค่อยไปออกของความเร็วในการโจมตีชดเชยในส่วนที่มันขาดหายไปนะครับมันจะดีกว่านะครับแต่ขออนุญาตเซตให้เป็นในส่วนของรองเท้าตีไวก่อนรองเท้าตีไวทารอนและก็สลิกสติงนะครับเป็น3ไอเทม key หลักของตัว Hayate เมื่อคุณผู้ชมได้3ไอเทม key หลักของตัว Hayate แล้วคุณผู้ชมจะไปออกอะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมอยากจะไปออกครับอยากจะออกดาบแดงอยากจะออก damage อยากจะออกขวานอยากจะออก Frost Cape อยากจะออกนู่นนี่นู่นนั่นแล้วแต่คุณผู้ชมอยากจะไปออกนะครับมันแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับอยากจะไปออกประมาณไหนอยากไปออกประมาณไหนแต่ขออนุญาตไอเทมนะครับให้ fix 3ชิ้นนี้ไว้ส่วนชิ้นอื่นๆแล้วแต่คุณผู้ชมอยากจะไปทำนะครับซึ่งผมขออนุญาตเซตไว้แบบนี้ก่อนนะครับธนูใหม่สามารถออกได้ไหมธนูใหม่สามารถออกได้ครับในกรณีที่เป็นที่ผมบอกอะเราออกเป็นรองเท้ากันซีซีใช่ไหมอะเราก็ออกเป็นธนูแบบช่วง late game ก็ได้แล้วมันไม่ต้องเสียก่อเกิดฟรีๆอาจจะออกแทนในนี่เลยก็ได้มันจะทำให้ damage ของเราอ่ะเป็น damage ที่หวัง cri มากขึ้นและแรงมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่คุณผู้ชมอยากจะเอาไปใส่กันแล้วกันนะครับผมแนะนำแบบนี้ดีกว่าอาจจะเอาไปใส่บางคนก็บอกว่าอยากเอา damage อาจจะเปลี่ยน Frost Cape เป็นในส่วนของ Omni Arm ก็ได้มันอาจจะช่วยทำให้ damage เราเนี่ยมันโอเคขึ้นนะครับมันจะโอเคขึ้นเปล่าก็อย่างนี้คุณผู้ชมลองไปตัดสินกันดูเลยแต่ผมมองว่า damage ประมาณเนี่ยของ Hayate เนี่ยมันน่าจะสุดๆแล้วนะครับเพราะนั้นแนะนำ Hayate นะครับออกของแท่งสักชิ้นหนึ่งถึงที่เหลือก็เซตไอเทมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของเซตไอเทมของ Hayate ในปัจจุบันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมกับการแนะนำรูนพลังแฝงก็เซตไอเทมของตัว Hayate นะครับ Hayate เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวครับที่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับเพราะว่าเหมือนกับตัวมันอ่ะมันก็เก่งอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น patch ไหน patch ไหนมันก็เก่งอยู่แล้วตัวมันมี true damage ตัวมันมี ความพลิ้วตัวอะไรมีความถึกทนนานอะไรของมันเนี่ยแล้วแต่ของมันมันเป็นตัวที่ละลายแท้งได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นผมจะแนะนำนะครับว่าถ้าสมมติฮายาเตะหลุดเนี่ยถ้าใครเล่นช่ำๆนะครับก็หยิบมานะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่เก่งมากๆในทุกๆ patch นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปหน้าผมคิดว่าจะเป็นว่าผมจะมาทำอะไรต่อฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกันตลอดเลยกดไลค์เจอกันครับผมว้าว